ก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คลิปนี้เราจะพาทุกคนหนีความวุ่นวายจากในเมือง เข้าไปที่ไร่หมาเมิน แล้วก็ดูคุณพุฒจุ๋ยเก็บมะม่วงค่ะ บรรยากาศในไร่หมาเมินจะดีแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะ และตบท้ายด้วยเมนูอร่อยๆ พร้อมกับผักสดริมระเบียงที่คุณพุฒปลูกเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายแต่มีความสุขมากเลยค่ะ ซึ่งก็เป็นคลิปที่ทำให้เราดูแล้วคิดถึงธรรมชาติ และอยากใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายแบบนี้จังค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ